น่าอยู่ดอก
สบายดีครับผม เดี๋ยวเช้านี้เราไปน้ำตกตาดแส้ก่อนนะครับผม แล้วก็จะไปน้ำตกตาดกวางสีนะครับ ตอนนี้เราออกจากห้องประมาณ 7 โมงเช้านะครับ บรรยากาศ โอ้โหอยู่หลวงพระบาง เงียบสงบนะครับ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน
เดี๋ยวเราไปหาซื้อ ปิ้งหมูปิ้งไก่ ไปกินกันครับผม เดี๋ยวไปพุ้นเดี๋ยวหาของกินยากอีก เดี๋ยวมีแต่เฟอแล้วบ่อยู่ท้องเนาะไปเดินทางกันเลย เดี๋ยวเราซื้อกับข้าวก่อนนะครับตอนนี้ ไปร้านนี้แหละปิ้งเยอะ ครับ เดี๋ยวซื้อกับข้าวก่อนครับผม โอ้ปิ้งไก่ บัวปิ้งหมูเลย
เราแวะกินข้าวเช้าก่อน
เอาไปไหนดี
ปิ้งไก่นะ
เอาปีกดีอันนี้ครับ
ปีกว่ะอันนี้ปิ้งเท่าไหร่
25,000
ตัวนี้เลยค่ะ
20,000โอ้นี่ก็ได้ครับจะได้หลายอัน
เนื้อหยังครับ
สามไม้หมื่นกีบ
เนื้ออย่าง
เนื้อหยัง
อ๋อหมูอีกแล้วครับ แต่สดอย่าง
เนาะ
เมื่อคืนนี่มันยังดำๆเลย น่าจะสดอยู่ตอนเช้า นี่อันนึง
เออสามไม้หมื่นกีบ
นี่อันนึง เดี๋ยวเอาอันนี้อีกสามป่ะ
อืม
เออผสมเลย
เมื่อคืนเนื้อส่วนหยัง
เอ็นบ่
อันนี้เดี๋ยวเท่าไหร่
อันนี้15,000
15,000
อันนี้อันนึงเนาะ
เออ
ชิม
เป็นเนื้อหมู
อันนี้เอิ้นว่าหยัง
ไส้กรอก
ไส้กรอกหมู
อันนี้รสลองมา
อันนี้ส้มบ่ ส้มหมู
หมูธรรมดา
หมูบดเอามาทอด อ๋อ อันนี้จะเป็นซอยกับข้าวเช้านะครับ ก็จะมีแบบข้าวเช้าแบบเยอะมากนะครับ โอ้อันปาเต้ก็มีอัน นี่ครับ อันนี้เป็นตลาดเช้าของเมืองหลวงพระบางนะครับผม น่าจะอยู่หลังตลาดมืด แล้วก็ข้างบน ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เนี่ยซอยนี้กับข้าวเยอะมากครับผมตอนเช้า มาหาซื้อกันได้ครับ ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าแล้วครับ น้ำตกตาดแส้นะครับ เนี่ยขับมาจากถนนใหญ่นะครับมานะครับ แล้วก็จะเป็นทางลูกรังนะครับทีนี้ ไปครับ เดินทางกันเลย โอ้โหทาง โอ้โอ้ โอ้
ก็ เดินทางเข้าน้ำตกตาดแส้แล้วนะครับผม ดูครับค่ะ ตอนนี้
จักโลเหรอ4 โลแล้ว 4 5โอ้โห
น้ำตกไปทางไหนน่ะ น้ำตกไปทางไหน
เนี่ย
ตาดแส้
ทางนั้น
ไกลบ่
ไกลป่ะ
บ่ไกลที่ไป บ้านไปสุดเลย
อ๋อ
เลี้ยงโดย
โดยขอบใจหลายเด้อ
เลี้ยงเลยแม่
ฮะ
เลี้ยงเลยแม่ถ้าไปตามแม่เลย แท้
แม่น มันมีทางเข้าอยู่แม่นบ่
โดย
ม้วนอย่างเดียว
วิวสวย วิวสวยงามมากครับผม
อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านก่อนถึง น้ำตกตาดแส้นะครับผม เข้ามาในหมู่บ้าน โอ้ วัดไหม คืองามเลย อ๋อ วัด เฮมสวรรค์พระรามเหรอ เฮมสวรรค์พระราม
อันนี้เป็นวัดก่อนจะถึงน้ำตกตาดแส้
ตรงเลยบ่เฮ้ย เฮ้ยสุดาน
มันก็มันต้องต่อขี่เรือนี่
ไปเข้ามาดูนะ
ไปทางไหนบ่นั่นเอาใส่รองเท้าใส่มา
งั้น มาถึงก็ฝากรถไว้ตรงนี้นะครับผม 5,000 นะครับ เราก็จะต่อเรือไปครับทีนี้ ก่อนจะข้ามไปน้ำตกตาดแส้นะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับ มีกับข้าวน้ำมีของขายนะครับทีนี้ นี่ครับผม <coughs> ตอนนี้ก็จะขี่เรือนะครับ ไปยังน้ำตกตาดแส้ เราต้องเหมาเรือไปนะครับ มื้อนี้นักท่องเที่ยวยังบ่มีเลยครับผม
เอาก็มาเศร้า
<laughs> มาเซาโพด
แม่นครับ
30,000
30,000คนละ15,000นะครับ
ตอนนี้3 คนจะเสียผู้หนึ่ง10,000
อ๋อ
อันนี้มันมีแต่ 2คนหรือว่าผู้เดียวนี่
ถือว่าเป็นเที่ยวหนึ่ง
อ๋อครับ
เสีย 30
อ๋อคือเที่ยวละ30,000เนาะ
อ๋อ คนละ 30
ผู้เดียวก็ 30 2คนก็30
ครับ
3 คนขึ้นไปเลยผู้10,000
อืม
เป็น60บ่หรือ30
30
เป็น60หมดเลย
โอเคไป20,000
สร้างตัวมา
ไป50
30เออพอดี
ถึงแล้ว แม่นบ่ถึงแล้วครับ
ครับ ไปครับผม30,000นะครับคือ <laughs> ได้เหมานะครับเพราะว่ามา2คน ขี่เรือแล้วนะครับทีนี้
ปกตินั่งจะคน เลยครับบารานี่
เสียวเสียว
เสีย
เออสุขค่ะ
มีแต่กล้องมาอยู่ในตัว
ไปครับผมพร้อมออกเดินทางนะครับ
ครับผมเจอกันที่น้ำตกตาดแส้ครับ
นะครับทางขี่เรือมาก็จะเป็นแก่งหินนะครับผมเนี่ย นี่ครับเราจะเป็นน้ำวนครับตรงนี้นี่ครับดูน้ำครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นปลายสายของน้ำตกนะครับผมพอดี ไอ้ขับเรือเพื่อนพามาลอกครับผม นี่ครับโอ้โหน้ำอย่างใสครับผม นี่ครับ โอ้โห โอ้มาดูแบบใกล้ๆเลยนะครับเนี่ย โอ้แค่เห็นน้ำไปสายก็สวยแล้วครับผม ไป จอดเรือแล้ว โอ้ขึ้นมานี่เลยบอ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับผมน้ำตกตาดแส้ครับผม ไปเดี๋ยวเดินไปชมน้ำตกตาดแส้กันครับผม ขับเรือมาก็ไม่ถึง10 นาทีครับประมาณ 6-7 นาที ถึงครับผมใกล้ๆครับ บันไดขึ้นน้ำตกตาดแส้ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับที่เรามาเที่ยวน้ำตกตาดแส้นะครับเขาจะ ตั้งไว้อยู่บริเวณทางเข้านะครับผม แผนที่น้ำตกตาดแส้ นะครับ
ได้บาย
มาถึงก็ได้จ่ายค่าปี้นะครับคือ
ไปที่สองที่สามบ่ได้จะมีได้ที่หนึ่ง
คนละ 10,000นะครับ
อ๋อตัวหนึ่งตัวนี้เนาะ
เจ้า
สองสามยังไม่ได้เป็นบ่
บ่ได้เทื่อว่าทางเปเพลายพอทาง
อ๋อกำลังปรับปรุงเนาะ ไปได้แค่จุดหนึ่ง เดี๋ยวชมครับผม มาก่อนใครแล้วนะครับวันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ <laughs> น่าจะเหมาน้ำตกแล้วเราวันนี้
ถ้าเพื่อนๆมานะครับ ก็มาสัก6 คนนะครับผม
อ๋อเราเข้ามาก็จะมีร้านอาหารและกับข้าวด้วยนะครับผม นะฮะใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็สามารถเข้ามาแล้วก็ มานั่งกินข้าวบริเวณนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับน้ำตก โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมตาดที่หนึ่งนะครับ โอ้บรรยากาศสุดๆ โอ้โห มาครับผมเดี๋ยวกินข้าวเติมพลังต่อก่อนครับ เดี๋ยวไม่มีแรงเที่ยวครับวันนี้ นี่ครับผมบรรยากาศแบบ โอ้โหวิวหลักล้านครับ กับข้าวหลักสิบนะครับวันนี้ มา กินกันอย่างนี้นะครับผม วันนี้ทำเวลาเที่ยวครับวันนี้
สบายดีครับ
บรรยากาศดี <laughs> กินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพา ชมน้ำตกตาดแส้นะครับผม นะครับ เราเข้ามาแล้วก็เดินตามนี้มานะครับผมแล้วก็จะเดินขึ้นตามชั้นเรื่อยๆนะครับ เห็นคนอยู่นี่บอกว่าข้างบนเนี่ยคือยังไปไม่ได้นะครับก็คือสะพานไม้มันผุพังไปหมดแล้วครับผม เพราะว่าหลังจากโควิด2 ปีนะครับตอนนี้เขายังไม่ได้ซ่อมนะครับก็ซ่อมเฉพาะบริเวณ ที่ท่องเที่ยวที่1นี่ครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะ ทางเดินมันจะพังนะครับผม นี่ครับน้ำตกตาดแส้ โอ้บรรยากาศแบบ สวยงามมากๆครับผม นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะนะครับตรงนี้ โอ้บรรยากาศ โอ้บรรยากาศดีแห้งครับผม นะครับ ผู้คนก็กำลังทยอยมาเที่ยวนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้คือฝนยังไม่ตกด้วยนะครับน้ำมันก็เลยแบบใสมากครับ แต่ก่อนนี้น่าจะมี zipline นะครับผมนี่ครับอยู่ข้างบนนะผม น่าจะมี zipline โหนสลิงนะครับแต่ว่าตอนนี้ยัง น่าจะยังไม่ปรับปรุงนะครับผม มัน รู้สึกว่าจะรกร้างนะครับตอนนี้เหลือแค่น้ำตกนะครับผม นะครับบรรยากาศ โอ้โห ผู้คนก็ถือว่าไม่เยอะนะครับวันนี้ ถือว่าไม่มีแดดแล้วก็บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ไป นี้ก็จะมีร้านกับข้าวนะครับผมร้านอาหารแล้วก็มีพวกน้ำ มาก็สามารถสั่งแล้วก็นั่งทานข้าวทานน้ำได้นะครับผม ส่วนทางเดินขึ้นไปเนี่ยก็สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับแต่ว่ามันอยากรกๆนิดนึงครับผม บรรยากาศ ไปครับผม คลิปนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม
แล้วตรงไหนน่ะ อ๋อโอเค กินข้าวเรามา
ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับไปยัง ที่เราจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับผม นะครับสองคนเราก็ไปส่งนะครับ
ครับหนึ่งสอง ทำตาเลย หนึ่งสองครับ โอเค ใส่ทางนี้ไปก่อน
ถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วครับผม ไป หลังจากนี้ก็จะลุยต่อแล้วครับผม ไปน้ำตกตาดกวางสีต่อครับ
เนี่ย